น้องกราบสวัสดีสุผู้สุคนด้วยจ้าในเช้านี้ก็ เป็นมื้อวันเสาร์ตรงกับวันพระเด้อจ้าพี่น้องเขาก็มาได้มาเฮ็ดบุญจ้านั่นก็เป็นดอกเข้าพรรษาที่เขาได้นำมาบูชาพระจ้าเห็นบ่จ้าพี่น้อง นั่นจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันพระ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกคือเก่าจ้าพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกวัดจ้าแล้วมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้ก็รอญาติพี่น้องเรา
มาถ้าอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ สวดมนต์ก่อน กลับบ้านไปเลยนะหนู ให้แม่อยู่สวดมนต์ก่อน
อันนี้เป็นเช้าวันพระเนาะจ้ะพี่น้องพี่น้องในบ้านเขาก็ ออกมาเฮ็ดบุญ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์วันพระเด้อจ้ะพี่น้องมื้ออื่นก็เป็นวันอาทิตย์วันเข้าพรรษาจ้ะ จะลืมเด้อจ้ามื้อนี้มาเอาบุญนำกันจ้าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนานำด้วยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าจ้ะ ฝนตกปรอยๆ นี่ก็มากับคุณแม่เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นของใส่บาตรเนาะจ้ะพี่น้องของใส่บาตรซะ ตอนนี้พี่น้องเขาก็เริ่มทยอยมาแล้วจ้ะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าพี่น้อง
เป็นไรล่ะเป็นไรล่ะเป็นไรล่ะฮะ
มาเฮ็ดบุญยามเช้าจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้าบรรยากาศยามเช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเอาบุญนำกันมื้อวันพระจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้อง อีกช่องทางหนึ่งกับเพจบ้านข่อยงามคักเด้อจ้า เอาบุญมาฝากกันจ้า เอาบุญมาฝากกันจ้าในเช้านี้จ้า
จาก
อันนี้ผู้เฒ่ากับ ผู้แก่ก็กำลังเริ่มมาเนาะจ้ะ มาเฮ็ดบุญ แล้วสำหรับมื้อนี้เราก็เอาบุญมาฝากกันจ้า เอาบุญมาฝากกันพี่น้อง คนนั้น มากับไป พี่น้องมื้อนี้มาอั่นเฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้า วันพระเด้อจ้าพี่น้อง มื้ออื่นสิเป็นมื้อเข้าพรรษาจ้า บ้านน้อยประชากรหนาแน่นจ้า พี่น้อง มาเอาบุญนำกันเด้อจ้า ซูมไปทางตะวันตก มาเด้อ มารับข้าวเด้อ นี่เด้อจ้าพี่น้องหลังจากที่ ได้เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เอา ข้าวเอาอิหยังมาให้ทาดให้ อิหยังจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องสำหรับการเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็ ฝากไว้เพียงนี้เนาะจ้า พี่น้องทุกคนมาเอาบุญนำกันเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า